EXYNOS ดีไหม คลิปนี้อาจจะอ้างอิงประสบการณ์ของผมเป็นหลักนะครับ ใครเห็นแย้งยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้ มันไม่ได้แปลว่าผมเจอแล้วทุกคนจะต้องเจอเหมือนผม หรือว่าได้ประสบการณ์เดียวกับผม ส่วนตัวแล้วผมไม่แนะนำให้ใช้มือถือที่ใช้ชิป EXYNOS ของ Samsung เลย ต่อให้เป็นมือถือ Samsung เองก็ตาม คือผมใช้ Samsung เอส สาม เอส เจ็ด เอท แล้วก็ เอส ยี่สิบ Ultra แล้วตอนนี้ก็เป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนาะ ซึ่งตัวที่เป็นจุดตัดแล้วก็ฝังใจผมมากเลยคือ เอส ยี่สิบ Ultra เพราะว่า เอส ยี่สิบ Ultra เนี่ยเป็นรุ่นที่ใช้ชิป สอง รูปแบบ ถ้าเกิดที่ไม่ได้เข้าไทยอ่ะจะใช้เป็น Snapdragon แต่ถ้าเกิดเข้าไทยจะเป็น EXYNOS ซึ่งคนรู้จักผมอ่ะมันมี เอส ยี่สิบ Ultra ที่เป็น Snapdragon ก่อนที่ เอส ยี่สิบ Ultra ผมมันพังเนาะผมมันยังใช้ได้โอเคอยู่เลยของผมเนี่ยเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วบวกกับที่ผมคุยหลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่า EXYNOS อ่ะมันก็ร้อนแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ Samsung เคยผลิตชิปให้กับ Snapdragon จำไม่ได้ว่า gen อะไรก็คือแบ่งการผลิตออกเป็นสองฝั่งชุดหนึ่งเนี่ยเป็น ที เอส เอ็ม ซี ผลิตอีกชุดหนึ่งก็เป็น Samsung ผลิตตอนนั้นนะผู้ใช้บ่นกันเป็นแถบเลยว่า Snapdragon ที่ผลิตโดย Samsung เนี่ยร้อนประสิทธิภาพไม่ดีเท่ากับ ที เอส เอ็ม ซี ผลิตทั้งหมดในรวมกันมันทำให้แบบผมมองชิป EXYNOS ดีไม่ได้จริงๆว่ะแต่คาดหวังไหมยังคาดหวังให้เขาผลิตชิปที่ดีออกมาได้เพราะว่ามันไม่ควรปล่อยให้ ที เอส เอ็ม ซี มันไปไกลกว่านี้เนอะไหมมันต้องมีคู่แข่งเว้ยมันถึงจะสนุกย้ำว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอ้างอิงจากประสบการณ์ล้วนๆซึ่งผมเชื่อว่ามันก็จะมีผู้ใช้ที่มีประสบการณ์ที่ดีกับชิป EXYNOS เหมือนกันใครเห็นแย้งหรือว่าใช้ EXYNOS แล้วรู้สึกว่ามันดีมันโอเคก็คอมเมนต์แชร์กันมาคือผมจะไม่พยายามบอกว่าทุกคนเชื่อผมอะเอออ่านคอมเมนต์ดูแล้วกันใครเห็นด้วยกับผมหรือมีประสบการณ์ใกล้เคียงผมก็แชร์ใครที่เห็นแย้งกับผมก็แชร์มาแล้วเรามาคุยกันในคอมเมนต์แล้วมาดูว่าอะไรมากกว่ากัน